พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยทุกขวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทย ได้อยู่บนพื้นแผ่นดินร่มเย็น ใกล้
คิงหรือคิสกันแน่วะ
กษัตริย์อ่ะ
เออพี่ว่ามัน แต่ตั้งนาน
ก็ King of Kings นี่ไง
อันนี้อันนี้แบบ
เป็นอย่างคนต้องคุณอันนี้หรอ
พ่อ
เปิดแอร์
อย่าต้องไปที่นี่
จำไม่ได้
มันตีกัน ใครถือปาก
เสียงอะไรฮู้ฮู้ฮ่า
ถือดีๆนะ
อย่างก็ ดิวเนาะ
อย่าไปเสียง เสียงอีไป กี่เสียงอีไป
เสียงป้าอย่างเนี่ย
ปล่อยอย่าด่ามาลง
มา
จังหวะจะมาเปิดตัว
ไปไหนกันเนาะ
อุ้ย ลงหัวหอมก็ขึ้นอ่ะ มาพี่นะ
เออ กำมันต่อน้อยเซนเนอร์
ภาษาบ้านเฮานี่เขายังจะเอาอีก
อีจ๋าอยู่ไหนนะอีจ๋าอยู่ไหน
โอ้เป็นคนเดียวติบ่ไหว
สองคนเลยเหรอไอ้สองคน เออสองคนนั้นทำไมบอกว่านะ
จ๋าบ่ไหวอ่ะดิอ่ะ
มินก็
ค่ะและในลำดับแรกนะคะจะเป็นการกล่าวขอบคุณวันพ่อ
ถ้าอยากหัวเราะเพื่อน
ด้วยภาษาไทยกลาง โดยเด็กหญิงวิรวรรณ สีเทา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ไม่
พากันไว้เหี่ยหมด
2/7 ค่ะ
เอ้าไม่เขา
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คุณพ่อคุณครูที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิรวรรณสีเทา นักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/7 เป็นตัวแทนในการพูดกล่าวคำขอบคุณคุณพ่อทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ไอจีดอุ้ยยำเดียวอ่ะ
เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2554 ทางระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้รับโอกาสจัดงานวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเทิดพระคุณของคุณพ่อและเป็นการสำนึกในพระมหากรุณา และเป็นการสำนึกในพระคุณของคุณพ่อค่
น้ำมาหา
ดิฉันขอขอบคุณคุณพ่อทุกๆท่านที่ได้เสียสละเวลามาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
แค่หัวมึงพิมพ์
ซึ่งเป็นการแสดงถึงความอบอุ่นของคุณพ่อที่มีต่อลูก และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว และลูกๆทุกคนก็ตื้นตันใจยิ่งนักค่ะ ที่คุณพ่อได้มาร่วมงานในครั้งนี้ และการแสดงทุกๆการแสดงนะคะ ที่คุณพ่อทุกท่านได้รับชมไปในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถ และเป็นการแสดงถึงความทุ่มเทตั้งใจของลูกๆ ที่ตั้งใจแสดงให้คุณพ่อทุกๆท่านได้เห็น ดิฉันขอขอบคุณคุณพ่อทุกๆท่านมากค่ะ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ก็อยู่นิ่งๆโอ้ย
ค่ะที่จบไปแล้วนะคะก็เป็นการพูดขอบพระคุณพ่อนะคะเป็นภาษาไทยกลางนะคะอันดับต่อไปนะคะเราลองมาฟังภาษาจีนกันบ้างนะคะโดยเด็กชายเจตพิพัฒน์พินโยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1
ก็จะหยอก
尊敬的主席、老师、各位家长和同学们，大家好。
เขามาสั่นโดนจำเสื้อเนาะ
父亲节在泰国是一个盛大的节日，因为泰国的父亲节是在泰国国王ภูมิพล อดุลยเดช的生日12月5日。今天我们奈伊拉中学也因为这一天，在我们的学校，我们的第二课间
น่าเหี้ยวันพ่อเนาะ
进行了这次父亲节活动。
วันพ่อน่าเหี้ยตรงถูกไอ้สักอย่าง
这次父亲节活动的举行，不仅庆祝我们伟大国王的生日，
เอ้มันจะมีการแสดงมากกว่านี้ก็บ่มีเอ้ยมี
也庆祝我们伟大父亲的
ก็มีของสอ
มี
节日。
ไงอยากดูของสออะการแสดงนั่นอ่ะ
为此，学校教导学生们孝敬父母，有感恩的心怀，
แสดงว่าพอนี่ แล้ว
มีการแสดงละครด้วยอีก
报答我们的父亲，
มีกะบ่รู้มั่ว
用最真挚笔画水晶。父亲您辛苦了，节日快乐！
ควายเหรอ ควายเหรอควายเหรอ
ขอบพระคุณเป็นภาษาจีนนะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรามีความสามารถมากค่ะ
ต่อไปเยอรมัน
ต่อไปนะคะเราลองมาฟังการกล่าวขอบพระคุณเป็นภาษาเยอรมันค่ะ โดยเด็กหญิงพัชนิดาไฮดี้ทราเรา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ค่ะ
Guten Morgen, mein Name ist Pachanida Heidi Tralam. Ich bin in Klasse 2 Stream 1. Ich freue mich, dass Sie alle heute gekommen sind. Heute ist Vatertag. Deswegen haben wir Dinge vorbereitet, von denen wir wissen, dass Sie in die Geschichte der Vater und Möglich Danke.
ตั้งเค
ค่ะที่จบไปแล้วนะคะก็เป็นการขอบพระคุณพ่อเป็นภาษาเยอรมันนะคะลำดับต่อไปนะคะเป็นการพูดขอบพระคุณพ่อนะคะเป็นภาษาอังกฤษโดยเด็กหญิง
ขอบคุณค่ะ เคอเลยตั้งเค
ขออภัยค่ะ เป็นการพูดขอบพระคุณพ่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ โดยเด็กหญิงชินิสราเบญจมานะ
กล้วยนี่นะภาษาญี่ปุ่น บ้าเจอ
เรียนมา
皆さんおはようございます。この度小学校2年生の代表に選ばした石原美奈です。いつも私に可愛がってくれるお父さんにお礼の言葉を伝えたいと思います。
ไปตะกี้นี่
お父さん、毎日忙しいのに私の世話をしたり、一緒に私のこれからも
โอ้อีกล้วยเอ้ย
大好きなお父さん、ありがとうございます。
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการ
ไม่เป็นไรอะพูดพูดพูดไปเถอะ
ข่าวสุดท้ายวันนี้ของบำเพ็ญประโยชน์แล้ว
เออ
เฮ้ย
Good morning, ladies and gentlemen in this hall. My name is Titikamon Mothuan. Today, I will say the feelings I have had on Daddy.
ยำเก่งอ่ะมินเนาะตั้งแต่มหนึ่งอะ
อันนี้อยู่ห้องอะไรเหรอ
Dad are the ones who are there for you
เขา
ห้องวะ
at all times
ห้องสี่เขาอยู่ห้องอะไร
when you are
ห้อง
ห้องเหรอ
sick or
สี่แล้วห้องสาม
ห้องสี่ห้องสามอย่างสักอย่าง
not you're loved.
ห้องสาม
You might not even be his, but the true father is there to take care of you, whether your true father is there or not. Be grateful for the father that have taken care of you, because he doesn't have to,
ต่อไปภาษาแบบอื้อหือ
but he wants to. All it means that he's there, he really loves
กะเหลอ
ภาษา กะหรือ
you and your family. Thank you, Dad, for everything you have done for me and being there. You are very loved always and forever. Anyone can be a father, but it takes someone special to be a daddy. Happy Father's Day to all the daddies in the hall. Thank you.
ตายแล้วจ้า
ประเทศไทยไปแล้วถึง 4 ภาษานะคะ ต่อไปเรามาฟังภาษาที่เราคุ้นเคยและรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือ
จ้ะ
ภาษาไทยพวนนะคะ โดยเด็กหญิงธัญชา
ได้อยาก
สวัสดีเจ้า น้องเด็กหญิงพิชาทวีสิงโฮเป็นตัวแทนของชั้นม.2/6 เจ้า มากล่าวคำขอบคุณเพื่อขอทุกคนได้ฟังเจ้าเป็นภาษาบ้านโฮงหรือภาษาไทยพวนเจ้า
พอพอบอ
น้องเสียแล้วว่าพอทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ ก็ยังจะเป็นกิจกรรมบนเวทีที่โรงเรียนสามารถเธอเจ้า ส่วน
เวที
ที่พอ
เขียนเขียน
โอ้
น้องเสียแดเสียแดนี่บ้านเขาอย่าเชื่อ
เชื่อ เชื่อดีเนาะเออ
เชื่อดิ โอ้
ทำไม
เขาบอกเฮ้ยยิ้วใครยิ้วเนี่ย
เออ
น้องเชื่อแด
ค่ะและกิจกรรมนั้นนะคะก็เป็นการพูดกล่าวขอบพระคุณคุณพ่อด้วยภาษาทั้ง6ภาษา
มินดอ
ก็เป็น ภาษาไทยกลางนะคะจีนภาษาเยอรมัน
น้องเสือแด
น้องเชื่อดี
และภาษาฮ่องกงหรือภาษาไทยพวนนะคะซึ่งก็
น้องเชื่อแด